ก็ไหนๆเขาก็มีหนอนสิบห้าคนแล้วก็ขอหนอนตายหนอนตายนะทุกคน
เออหนอนตายรัว
แต่ว่าหนอนสิบห้าคน
ๆทรงทรงผมเหมือนกันหมดเลยพี่
แต่งตัวเป็นถนนหมด
เออ
โอเค
นี่ดูง่าย
จัดไปเลยจัดเลย
เติมเติมป้าข้างหน้าหนนได้ไหมป้าหนนตายได้ไหม
เอาดี
ตาย
ลงไปลงไปลง
ไอ้หนนตายไอ้หนนตายไอ้หนนพูดอะไรหนนหนนพูดอะไรไอ้หนนโคตรอ่อนไอ้หนนโคตรอ่อนไอ้หนนโคตรอ่อนไอ้หนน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 อ่อน
เฮ้ยปลาตายนะ
ไม่มีใครใครก่อเหลือไหมก่อหมดเหลือตัวเดียว
มาเอามาเอามาเอาอยู่กลางลาน
ไอ้หนนอ่อนไอ้หนนอ่อนไอ้หนนอ่อน ให้ผมเล่นอะไรเรื่อยผมด้วยนะ
เลือกให้ด้วยด้วยเหรอ
เออคนที่สลับอ่ะคุยให้เรียบร้อยก่อน
ไม่ ก็พอเลือกกันเสร็จแล้วให้กูเล่นอะไรก็บอกกูด้วยเออ
มองอยู่ไหน
คุยคุยกันเลยหน้าเนี้ยแต่กูเล่น
คนที่สลับกันน่ะก็คุยกัน
ผมเล่นปากของซัมเมอร์นะแต่มันยัง
ควัน
พี่บอง
มองมือ
ลิฟไงลิฟลิฟอยากเล่นอะไรอ่ะ
ไม่
ประกาศนะครับ
แล้ว
อ๋อโอเค
พี่เรียกก็จะดังเดิม
งั้นเรียกก็น่าจะได้เป็นคิงแหละ
ระหว่างการแข่งขันนะครับ ให้ทำการอัด overlay ไว้ด้วยนะครับ
ชุบหน่อยนะชุบหน่อยนะไม้กอล์ฟอะไรเงี้ยไม้กอล์ฟสนับหรือว่ามาเชอะไรเงี้ยชุบหน่อยนะ
แล้วก็ให้เกียรติเขาโดยการเล่นเต็มที่บัฟเต็มที่เข้าใจไหม
เต็มอยู่แล้ว
ใครหมั่นไส้กาการเงินจัดไปเลย
บัฟร้อยเล่นเต็มที่ให้เกียรติเขาหน่อยส่งท้ายไปสุดท้ายเขาละ
ใครหมั่นหมั่นไส้การเงินจัดไปเลย
โกโทโกโท
เอาหน่อยเว้ย
ก็ไหนๆเขาก็มีหนนสิบห้าคนแล้วก็ขอหนนตายหนนตายนะทุกคน
เออหนอนตายรัว
แต่ว่าหนอนสิบห้าคน
ๆทรงทรงผมเหมือนกันหมดเลยพี่
แต่งตัวเป็นถนนหมด
เออ
โอเค
นี่ดูง่าย
จัดไปเลยจัดเลย
เติมเติมป้าข้างหน้าหนนได้ไหมป้าหนนตายได้ไหม
เอาดี
แก่
ป้าหนนตายป้าหนน
ไม่เอาไอ้มุกดีกว่าไอ้มุกดีกว่า
โอ้โห
นั่นจะได้บินยกแก๊งนะถ้ามันแจ้งอ่ะ
คนละใบ
อันนั้นน่าจะโกโทใบเหลือง
เหลืองยันชุดอ่ะ
เชื่อวันนี้ผมลงไปผมไม่ได้เล่นหรอกนะน่าน่าไปวิ่งไล่ชงไล่ชุบอะไรไปเรื่อยเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ติดหรือเปล่าติดหรือเปล่าติดที่นู่นหรือเปล่า
ไม่น่าได้ไม่น่าไม่น่าได้เล่นอยู่ดี
อ่าถ้ารีบไปก็ได้
สลีปก็ได้สลีปไปรีบไปจัดเตรียมให้หน่อย
จริงวัดหล่ำก็ได้นะ
ได้ได้ได้
ไม่ไปไม่ไปไม่ผมไม่ค่อยพูดอะไรครับผม
สรุปเป็นลีฟนะ
ได้ครับได้ครับ
ลีฟเดี๋ยวลีฟกดกดจุดมาให้หน่อยเดี๋ยวให้พี่จะเด็ดเขาส่งลิงก์ให้ครับ
เอ้ยเขาจะปัดเกาะเลยนะทุกคน ทุกคนเขาบอกว่าเขาจะปัดเกาะเลยนะ
ไอโบเล่นปืนกับอะไรครับ
กูกูได้ยิน
อ่าสนับพี่มองเล่นปืนอันเดียวใช่ไหมพี่
ปืนกับไม้อะ
เมื่อวานชนะ
ไม้ว่างหนึ่ง
ชนะครับ
ไม้นั้นกันอ่ะผมเล่นปืนกับสนับอ่ะ
สูสีอะสูสี
ผมเลือกแล้ว
ชนะขาดแล้วขาด เพราะว่าชนะบาย
ไม้มันเหลือหนึ่งป่ะ
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมเอาแล้วผมเอาแล้ว
ฝั่งนู้นมีคนไม่ยอมเลือกอาวุธด้วย ได้ยิน
โอ้ดีจัดไอ้เหี้ย
ไอ้มองอย่าโยนนะขอร้องเลย
เออจริงมอง
เล่นดีๆอยู่แล้วมันเล่นไอ้เฮียโดดิเนี่ยมาว่ากัน
ทุกคนแหละทุกคนแหละ
กดไฟได้ระบายอ่ะ
ไม่อยากไปชกฝั่งโน้นนะไม่หมอง
ไม่ก็ตะเกียบหม่องเสียงเหมือนกำลังปลุกแบบปลุกอะไรในตัวมันแบบอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ปลุกความหื่นดิปลุกเสียงหื่นอะปลุกเสียงพลังหื่นอะ
เฮ้ย
ปืนเฉย
เชื่อผมเก็บเกาะไปยังวะ
ป้าเข้าวอป้าแปดแปดแปดป้า
อยู่ฝ่า
เคเคเคอะไรเคเคอะไร
อ่ะป่าป่าป่า
อุ้ยเฮียสัตว์กูลืม
วิ่งเลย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 
ตัวปั๊มปั๊ม
ไอ้ยเอาผมให้ใครไปก็ไม่รู้นะเกาะอะ
ขึ้นไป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 เขาขึ้นไปป่ะน่ะส่ง
เขาช้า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 
เขาช้าเขาช้าเขาช้า
กูให้ใครไปวะ
เล่นปืนอ่ะใครเล่นปืนอ่ะ
ไอ้ยิงพื้นนะ นนปะ
ปืนใครเล่นปืนขึ้นมาขึ้นมาลงไปลงไปลง
คือแบบอยู่ตรงนี้
อ้อมดิอ้อมดิรู้ว่าลนอ้อมดิ
skill รู้ปล่อย skill
ไม่จริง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 
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังระวังระวัง
ข้างหลังเขาจอดข้างหลัง
ล้ม
เอ็นตาย
ลงไปลงไปลง
ไอ้นนท์ตายไอ้นนท์ตายไอ้นนท์ตาย
ล้ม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 หลังล้มหลังล้มหลังบ้านล้มหลังบ้านล้มมาหน่อย
เอาเลยพี่
หน้าบ้านเขาเยอะนะบนกระดานอ่ะ บนกระดานกับทางขวา
ล้มล้ม
ตามไปตามไปตามไป
ล้มล้ม
ไม่ต้องยิงละไม่ต้องยิงละไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงละไม่ต้องยิงละ
คิงเลยหาคิงดิ
ป้าตาชุบป้าหน่อยดิ
ได้
ไม่ออกมาหรือเปล่า
ไม่ไม่ชุบเพื่อนเลย
ยัง ไม่ออกยังเหลือเวลาอยู่
ไม่มีใครชุบเพื่อนเลยนะเมื่อกี้
ชุบอยู่ชุบอยู่
ไอ้นนท์ตาย
คนชุบเพื่อน
ผมผมด้วยผมด้วย
เขากำลังชุบบนกระดาน
กูเรียงลำดับความสำคัญแล้วไม่ใช่หรอ มึงจะชุบมึงจะเล่นทำไมวะ ยิงดิปืนมึงยิงดิปืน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 ยิงดิ
แล้วให้กูแล้วให้กูชุบใครแล้วให้กูชุบใครวะมันไม่มีคนให้ชุบให้กูชุบใครล่ะไอ้เหี้ยให้กูชุบใคร มันไม่มีคนตายเนี่ยให้กูชุบใครเนี่ย เออ ไอ้เหี้ย
ไอ้คิงถือสนับนะคิงถือสนับนะ
เผาไหมเผาไหมเผาไหมถ้าไม่เผาเล่น
ไอ้แก่
ไอ้แก่
โดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
เฮ้ยมาเล่นในบ้าน
ไหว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 เซวัตเซวัตเล่นข้างนอกค่ะเซวัต เซวัตเล่นข้างนอกค่ะเซวัตทุกคน
เอ้ยฟังเพื่อนดิ
เซวัตออกไปเล่นข้างนอก
ขวานไปดิขวาน
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มปืนเขาล้มปืนเขาล้ม
ปืนล้มสองปืนล้มสอง
ได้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 ยังเยอะอยู่เขายังไม่มาใกล้
เพื่อนยังเกิดไม่หมดนะเขายังเกิดไม่หมด
ไปไปไปกดไปกด
คิงเขายังไม่เกิดคิงเขายังไม่เกิด
ยิงดิยิงดิยิงดิ
เฮ้ยทำไม skill กูไม่มาสักทีเนี่ย
โอ้ยปืนปืนเขาอยู่ระวังระวังระวัง
สวยเบบี้สวย
เฮ้ยปืนเขาล้ม
นอนซ้ำนอนซ้ำสวยสวยสวย
ตายปืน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 ตาย
เซ่เซ่เซ่
โดนปืนโดน
อืม
เอาตบเลย
โดนยิงโดนยิง
ไอ้ปืนปืนตรงเนี้ยปืนตรงเนี้ยปืนตรงเนี้ยไอ้นี่ไอ้หนนชัวร์ไอ้นี่ไอ้หนนชัวร์
เพื่อนตายเยอะชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะชุบเพื่อนหน่อย
ไม่ได้ยิงกดซ้ายไปเยอะเลยอีกรอบอีกนัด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 ยิงก่อนอีกนัด
ตายเยอะชุบเพื่อนหน่อย
กูโดนขี้หลังได้ยังไงวะ
ชุบเพื่อนอยู่นะชุบเพื่อนอยู่นะ
กูโดนขี้หลังได้ยังไง
ไม่เห็นเด้งศพเด้งศพแล้วนะเด้งศพแล้วนะกูไม่ได้
กูโดนขี้กูขวดกูโดนขี้สองรอบแล้วนะโดนขี้หลังสองรอบแล้วนะ
อุ้มศพเขาออกไปด้วย
อันนี้ตื่นแล้วอันนี้ตื่น
อุ้ยเพื่อนชุบซ้าย
เออชุบครบก่อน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 
ยิงหน่อยยิงหน่อยเนี่ยนิ่มชุบนิ่มชุบ
ยิงปืนยิงเพื่อนตรงที่ชุบดิ
ยิงอะไรยิงอะไรซ้ำเลย
ขัดให้ขัดให้
เฮ้ยอันนี้ปืนหน่อยชุบปืนหน่อยชุบปืนหน่อยปืนเราตายอ่ะ ชุบปืนอะครับเคสสวยหนูไม่ตายหนูไม่ตายหนูไม่ตาย ไม่ไม่กูล้มเฉยกูล้มเฉย
บอกซิว่าหม่งหรือเปล่า
อย่าชุบครับอย่าชุบอย่าชุบปืนอย่าชุบปืนกูแทรก ไป
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
เพื่อนเพื่อนตายกลางบ้านเขาคนนึง
โอ้ยกูโดนอีกแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ย
เพื่อนตายกลางบ้านเขาคนนึง ไอ้ไอ้ปืนล้มปืนล้มปืนล้มกลางบ้านปืนล้มกลางบ้านสับหน่อย
สวยสวยพี่
กูล้มกูล้มเฉยๆล้มเฉย
ล้มเฉยๆล้มเฉยๆล้มเฉยๆล้มเฉย
ปืนเราล้มเฉยๆปืนเรา
ๆล้มเฉยๆล้มเฉยๆล้มเฉยๆไอ้ยคิงเขาตายคิงเขาตาย
ๆจะต่อยกันเลยเออเออเออ
ไม่ตาย
พี่หนูก็แค่จินตลาพี่
เอ้ยยิงปืนเขาให้หน่อยเดยิงปืนเขาหน่อยยิงไม้เขาด้วย ยิง เพื่อนเพื่อนเราตาย ยิงสักที
เข้าวอด้วยนะเข้าวอด้วยนะ
ตายเข้าวอด้วยใครตายเข้าวอด้วยใครตายเข้าวอด้วยครับ
เหมือนใจหม่องแคสปะ
จะตายตายสองรอบตายสองรอบเพราะภาพไม่ตรงนะครับ
เหมือนใจหม่องแคสอ่ะ
เอ้ยใครเอาเกาะปะอ่ะไปใคร
เลื่อนรถอยู่นะเลื่อนรถอยู่นะ
ไอ้หนนพูดอะไรหนนหนนพูดอะไร
ออกมาออกพร้อมกันเขาดันอย่าอย่า
ดันมาเขาดันมา
ดันไปพร้อมกัน
ระวังระวังโดน skill
คิงท้ายสนับคิงท้ายสนับคิงท้ายสนับ
คิงเขาใช้สนับ
ล้มนะล้มนะล้มนะ
เขาเล่นเลยพี่เล่นเลยเอ้ยเขาจะอ้อมนะเว้ยเขาจะอ้อมนะเอ้ยเขาจะอ้อมไปข้างหลังนะเห็นปะ
เฮ้ยออกดีไหมก๊อฟใครวะ
เอ้ยเขาอ้อมไปข้างหลังอีกตัวหนึ่งนะ
สาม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 
ไม้ก๊อฟไปข้างหลังดิ
โอ้ยเพื่อนตายในนั้นเยอะอะเอาเพื่อนออกมาดีในดิพื้นที่เขาอะ
ชุบอยู่ขวาบ้านเฮ้ยบ้านเขานะชุบอยู่ขวาบ้านเขา
คิงคิงอยู่ในบ้าน
ผมเล่นผมเล่นเองผมเล่นผมเล่นเอง
อยู่ในบ้านข้างหลังข้างหลัง
ปืนหน่อยชุบปืนหน่อยเอาปืนไป
อยู่ตรงแท่นข้างหลังเลยในบ้าน
เอาเพื่อนมาชุบดีปล่อยปล่อยปล่อย
ปืนเขาล้ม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 
ไอ้บนนะเสาเสาบนไอ้ไอ้
กูแทรก
ข้างหลังอ่ะ
ตาย
เฮ้ยขอขอคนข้างหลังหน่อยดิคนนึงดิขอที่คนที่ไปได้
ในรูซ้ายนะสองคนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใครยิง
ยิงตายยิงตายยิงตาย
เฮ้ยเขาจะมาซ้ำเพื่อนนะ
ตายแล้วยิงตายแล้ว
ตามบอสบอส
พี่ผมบัฟผมคลิกซ้ายไม่ได้เลย
แจ้งแจ้งเขาสี่ศูนย์ศูนย์
ไอ้หนุนอยู่นี่ไอ้หนุนอยู่ซ้ายไอ้หนุนอยู่ซ้ายไอ้หนุนอยู่ซ้าย
คลิกขวาได้อย่างเดียวคลิกซ้ายไม่ได้
ใช่ใช่ใช่แจ้ง
ไปไปเล่นระวังนะ
เข้ามาเนี่ย
ระวังโดนเผา
ออกมาออกมาออกมาระวังโดนเผาระวังโดนเผา
ยิงกดไว้ยิงกดยิงกดดิยิงกดดิยิงกดดิตัวหลุดกดดิ
กูว่างงกูว่างงว่าเผาคือกูว่านึกว่าเผาหมายถึง skill กูอ๋อเผาหมายถึงหน้าบ้านเขาเหรอ
อย่าพยายามเหมือนเวลาเขาไม่รักอ่ะ
เผาหมายถึงหน้าบ้านเขานี่เองกูว่านึกว่าหมายถึงให้กูใช้ skill สับใหม่สับใหม่ซะด้วย
ปืนล้มปืนล้มสอง
ล้มนะผมล้มผมล้มผมล้ม
ไปไม่ถึงไปไม่ถึงไป
sorry
รอระเบิดรอระเบิดตักไปรอระ
ไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อนไม้ไม้พอดีแบบไม้ไม้มันไม้มันได้อะมันดู
เฮ้ยเล่นดีๆหน่อยดิ
เอ้ยโคมหน่อยเด็ชุบเพื่อนอยู่อ่ะโคมหน่อยโคมหน่อยคนนี้ควีนเนี่ย
อยู่ข้างหน้าวีฟรีมากฟรีมาก
อ่าฟรีมากฟรีมากฟรีมากเลยอ้าวเลยอยู่หน้าบ้านฟรีมาก
เพื่อนตายเยอะมากเอาดีๆหน่อยดิ
เซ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 
บอสผมรอยิง
รอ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 ไอ้ปืนตาย
ตาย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 
กูออกเองกูออกเองเฮ้ยเขาจะชุบปืนไอ้กูแทรกกูแทรกกูแทรกตายโทษ
ปืนมันล้มปืนมันล้มปืนมัน
เฮ้ยเขาชุบปืนขวานะเขาชุบปืนขวานะเขาชุบปืนขวาบ้านเขานะ
บอสตัวนี้บอสตัวนี้ตัวนึง
เอาซ้ายให้หน่อยเอาซ้ายให้หน่อย
ยิงยิงพี่
เข้าหัวเพื่อนได้ไงวะเฮ้ยเขาเฮ้ยเขาเฮ้ยเขาทะลุไปตรงกลางเห็นปะตรงกลางเนี่ย
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
ไอ้
ระวัง
พี่ตุงยุบพี่ตุงยุบ
ยิงอีกยิงอีกยิงอีก
ล้มพี่ล้มล้มพี่เลี้ยว
ไอ้เรียกพี่หลับมาดิไอ้นี่หนนไอ้หนนชัว
คนนึง
ไอ้หนนชัว
มาซ้ำหลังบ้านหน่อย
มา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 ยิงได้ยิงได้ยิง
ไม่รู้แหละหนนหมดแหละใช่
คิงอยู่คิงอยู่บ้านเราคิงอยู่บ้าน
คิงอยู่บ้านเราคิงอยู่บ้าน
ไปข้างบนวิ่งขึ้นไปข้างบนวิ่งขึ้นไปข้างบน
กระเป๋ากระเป๋าทิ้งกระเป๋าตัวแต่กระเป๋าทิ้ง
ยิงดิยิงดิยิงดิยิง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 
ล้ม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 
ล้มไอ้คานอต่อเลยต่อเลยต่อเลย
คิงอยู่ข้างบนคิงอยู่ข้างบน
กูแทรกกูแทรก
บน
ซ้ำไปซ้ำไป
ข้างบนหน่อยคิงอยู่ข้างบนคิงอยู่
ไอ้เดี๋ยวทีมให้เดี๋ยวทีมให้เดี๋ยวทีมให้ทีมให้มาดิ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 
เพื่อนตาย
พี่ถุงออกมาออกออก
พี่ลิฟตายนะเว้ยปล่อยเขาหลุดไปเอาพี่ลิฟได้ไงวะไอตัวเกิดเมื่อกี้แน่เลยที่หลุดไปเอาเนี่ยเอ้ยเอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบ
ล้มนะล้มล้ม
ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนตายหน้าบ้านเขาเนี่ยสองสามตัวเนี่ย
ล้มนะล้มล้มล้ม
เว้ยยิงไม่โดนเว้ย
คมหน่อยคมหน่อยไม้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 
ซ้ำซ้ำซ้ำ
โดนยิงเหรอ
ผมโดนซ้ำผมโดนซ้ำ
ซ้ำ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 ซ้
ล้มบุญล้ม
โอ้ยกูตดยิง
ล้มนะผมล้มผมล้ม
กูหน่อยเต้นน้องพี่
แกกูคบอยู่
เฮ้ยผมจะโดนล้วงจะโดนล้วงเรียกพี่เรียกหน่อยพี่
ไหนก็ได้อยู่ไหน
ซ้าย
กลัวล้มกลัวล้มเหมือนกันครับกลัวล้มเหมือนกันครับผม
บอส
มันชุบตรงนี้ชุบตรงนี้ชุบตรงนี้
ไปซ้ายซ้ายซ้ายมาเขามามามา
มามายิงไว้ยิงไว้
เว้ยยิงอยู่นะ
ล้มล้มล้ม
มาเลยเข้ามาเลยเลือดไม่ลดแล้วเข้ามาเลยเลือดไม่ลดแล้ว
ยิงแต่กูเนี่ย
หนีต่อ
เล่นในบ้านเรา
ล้มล้มล้มมาบ้านเรา
มาแล้ว
เฮ้ยปืนมึงไปยิงปืนเขาดิ
ยิงกูอยู่คนเดียว
หน้าดำหน้าดำขวัญฟ้า
อุ้ยอุ้ยกองนั้นโดนกูแค่นั้นละ
ปืนมันอยู่ตรงไหน
ปืนอยู่กลางบ้านเขาเลย
โอ้ยผม
เอ้ยสตันผมจะสตันปืนลบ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 
ฉันโดนซ้ำฉันเป็นปืนที่โดนซ้ำโอ๊ยแม่ไปเอาตั้งหลักตั้งหลักคอกูจะแหกแล้วอีเหี้ย
เอ้ยล้วงปืนดิปืนสองตัวเนี่ย
ล้วงอยู่กูล้วงอยู่
บอสผมตามอยู่บอสแต่ไม่ทันอ่ะลงล่างลงล่างลงล่าง
อะไรตบทำไม
เลยน้อง
ปืนเราสู้เขาไม่ได้เหรอ
ล้มล้มล้ม
อย่างโง่
เฮ้ยมายิงปืนเขาหน่อยในบ้านเนี่ยฝั่งซ้ายหน้าบ้านซ้ายปืนเขาอยู่หน้าบ้านซ้าย
คิงเขาตายคิงเขาตายดูเลือดด้วยดูเลือดด้วยดูเลือดด้วยพาพากูออกด้วย
เรียกมา
ยิงดิยิงดิปืนยิงที่บ้านดิยิงที่บ้านดิพี่คิวเลยโอ้เราตามโอ้เราตาม
เลื่อนรถเลื่อนรถเลื่อนรถ
ตีละ
ล้มปลาล้ม
ปืนยิงหน่อยปืนปืนปืน
ล้มล้มล้ม
แปลรูนทางด้านซ้ายนะ
ล้มล้มล้ม
ไอ้หนนโคตรอ่อนไอ้หนนโคตรอ่อนไอ้หนนโคตรอ่อนไอ้หนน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 อ่อน
เฮ้ยปลาตายนะ
ไม่มีใครใครก่อเหลือไหมก่อหมดเหลือตัวเดียว
มาเอามาเอามาเอาอยู่กลางลาน
ไอ้หนนอ่อนไอ้หนนอ่อนไอ้หนนอ่อน
ยิงไว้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 ยิงหน่อยยิงหน่อย
เขาอยู่นะเขาอยู่นะ
เล่นได้เล่นได้ถ้ามันน้อยกดไปเลยกดไปเลยบังคับให้เขาออกมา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 ยิงดิยิงดิยิงดิ
ไม่ลดแล้ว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 
ไม่ลดแล้วขึ้นมาไม่ลดแล้วมามามาเล่นดิเล่น
เอ้ยผมจะเข้าไปสตันนะ
โดนนะโดนโดนแฟดนะโดนแฟดโดนแฟดโดนแฟดพี่
ยิงแล้วยิงแล้ว
อ๋อกูไม่มีสตัน
มีคนรอ
ใช่ใช่ใช่
พี่ถุงไปเล่นกับมันดิ
ได้ได้ได้อยู่ข้างบนนะอยู่บน
หนึ่งเหมือนเหมือนคิงเขาอยู่ทางซ้ายอ่ะบนแท่นอ่ะ
ไม้มาไม้มาซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
พี่หมูครับพี่หมู
ซ้ำใครซ้ำใคร
แท่นซ้ายไอ้ปืนระวังผมไว้นั่นอ่ะมีแท่นซ้ายอ่ะใช่คิงปะน่ะวิ่งอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ไม่ใช่
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเอ้ยเขาอ้อมเขาอ้อมซ้ายเขาอ้อมซ้ายหลังพี่ลีฟเขาอ้อมซ้ายหลังพี่ลีฟพี่ลีฟเขาอ้อมซ้ายหลังพี่
ไม่ต้องออกหมดไม่ต้องไปหมดไม่ต้องไปหมดไม่ต้องไป
บอสไปบอสบอส
คนนึงนะ
มาข้างหน้าด้วยไม่ต้องไปหมด
ก้าวหน้าลากคิงก้าวหน้าลากคิงนี่ก้าวหน้า
หลบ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 
ก้าวหน้าลาก
ข้างหน้าลากคิงกับพี่ตายแล้วตาย
ไม่ไม่เล่นเล่นไปเล่นไปเล่นไป
มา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 พันท้ายคนนึงดิปัดคอ
มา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  มากำลังไปอยู่ตรงไหนพี่ถุงข้อมูล
เขาแล้วบ้านเขาแล้วบ้านเขาแล้ว
ล้ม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 
อยู่ตรงไหนพี่ถุงอยู่ตรงไหน
ในบ้านเขาแล้วในบ้านเขาแล้วแถวแถวแถวซ้ายแถวซ้าย
เขายิงข้างหน้าให้
กูบอกกูบอกแล้วกูไม้กูบอกแล้วกูเล่นไม้กอล์ฟไปกูไม่ได้เล่นอยู่ดีแหละเอาตรงๆอ่ะ เฮ้ยกูแทรก
ยิงเลยยิง
ตายไม่ตาย ติดจังอ่ะ ตายไม่ตาย ตาย
สวยสวย
ไอ้หนอนอัน
ปฏิทามแล้วปฏิทามแล้ว ปฏิทามแล้วพวก
โดนด่าไปเนี่ย
มีใครจะเอาเพนไหมอยู่ที่ฉันตั้งร้อยขวด
โอเคโอเค เรียกว่าแล้วกูว่าแล้วโดนด่า
ปืนมันล้ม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 
อ่ะเอาคิงไปไว้ข้างใน
พี่คิงยังไม่ตายนะเลือดไม่ลด
เฮ้ยถ้าไม่เลือดไม่ลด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 
ยิงดักหน้าบ้านเลย ออกไปเลยออกไปเลย
กดเลยกดเลยกดเลยกด
ล้มล้มล้มปล่อยบอสปล่อยบอสซ้ำปล่อยบอสซ้ำ
กดเลยกดเลยไม่เล่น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 ไม้
คิงอยู่นี่คิงอยู่ตรงนี้คิงอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเลยนั่นแหละนั่นแหละใต้ตีนตรงนี้เลยตรงนี้เลย
สวย
รอเล่นแล้วรอเล่น
ซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
คิงล้มอยู่เห็นป้าตัวล้มอ่ะ
กันหน่อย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 
หน้าบ้านเลยหน้าบ้านเขาอ่ะ
มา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 
ไอเสากลางเสากลางเสากลางคิงอ่ะ
ที่ล้ม ล้มล้ม
ตาย
ปืนปืน
กดหน้าบ้าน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 กดหน้า
คิงตายป่ะเนี่ยคิงตาย
คิงตายแล้วคิงตายแล้วใช่ใช่แต่แต่พากูออกด้วย
พี่พี่ซ้ำไม้ดิ สัตว์ยิง
โอ้นี่ก็ตีจังเลย
ล้ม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 
เลี้ยว
นี่ก็ตีจังเลย
เลือดเลือดลดนะระวังนะเลือดลดนะดูเลือดด้วย
ซ้ำให้ซ้ำให้
อีไฟเราไปไหนหมดอ่ะ
ยิงหน่อยกัน
เนี่ยล้มหมดเนี่ย
ครับตรงไหน
ในบ้านในบ้านในบ้านยิงปืน
ตายล้ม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 
สวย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 
ล้มอีกล้มอีก ล้มอีกล้มอีกตายตายล้มเยอะมาก
เพื่อนหน่อยเพื่อนตาย
ไม่ไม่ไม่
ไม่ตายนะไม่ตายนะไม่ตายนะ
หน้าบ้าน
ปืนปืนปืนอยู่ขวาปืนอยู่ขวาปืนอยู่ขวา
ปืนเขาฟรีมากเลยนะเว้ยเซวัตมึงเห็นหน้าบ้านเขาปะ
ปืนอยู่หน้าบ้านเขาคน
ทำซ้ายหน่อยทำซ้ายหน่อย
ไอ้หนนอ่อนไอ้หนนอ่อน
ตรงไหนซ้ายไหนยิงไว้ยิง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 นัดยิงนัด
ปืนเขาล้มปืนเขาล้ม
มาซ้ำหน่อยข้างหน้ามาซ้ำหน่อย
ไปเล่นเลยไปเล่นเลย
ให้เรายิงให้เรา
ไปเล่นหน้าบ้าน ขวาขวายิงขวา
โอ้ยฉันโดนยิง
เอ้ยกูสตันอยู่กูสตันอยู่ระวังเอ้ยกูสตันอยู่
ขออีกนัดนึงยิง
เพื่อนโดนเพื่อนโดนล้วง
สตันอยู่ระวัง
ล้มล้มล้ม
เออแป๊บนึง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  ออกบ้านไม่ได้
ล้ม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 
เหมาเพื่อนหมด เหมาเพื่อนหมด
ออกบ้านไม่ได้ออกบ้านไม่ได้แป๊บนึง
โทษทีเหลี่ยมมันได้
สวยหมู
นี่นี่พี่ซ้ำพี่ซ้ำซ้ำไม่ได้
แหมกะกะว่าจะเอาปากไปแค่ตัวเดียว ไม้พูดันวิ่งเข้ามาพอดี โอเค กูแถมโปรโมชั่นให้เลยแล้วกัน เฮ้ย พี่ลิฟโดนไล่อยู่กลางลานเนี่ย
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ไปซ้ำหน่อยไปซ้ำหน่อย
กลางกลาง
สลิป
ผมมาแล้ว
สลิปกับเจอสลิปมามามายิงได้แล้วไปมามามา
ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไป
ไม่ขี้เหรอวะ
ไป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 
ไม้ออกไม้ออกให้ควีนให้ควีน
ตรงกลางพอมาทำตรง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 กลางหน่อยครับกำลังไปกำลังไปกำลังไปยิงอีกนัดอีกนัดนึงอีกนัด
ไม่ตายเหรอ
ซ้ำเลยยิงซ้ำไปสวยสวยสวยไปไปไป
ไปไปเฮ้ยข้างบนนี้ยิงไปเอ้ยระวังระวังข้างหลังพี่ลิฟ
ยิง
ล้ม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 ข้างบนบอส
เดี๋ยวไปช่วยข้างบนเดี๋ยวไปช่วยข้างบนเอาไปช่วยข้างบนดีกว่า
ข้างบนเขาล้มอยู่นะ
มามาโฟกัสข้างบนดิโฟกัสข้างบนอีกนัดนึงขออีกนัดนึง
ล้มล้มล้มตรงนี้ล้มตัวนี้ล้ม
ล้ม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 โฟกัสอยู่ดูอยู่ดูอยู่
นี่มาเล่นไม้เล่นไม้กอล์ฟก็ก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีนี่หว่าจะไปไหนไอ้หนนไอ้หนนไปไหน
บอสกระตุกผมหมด
ขอเทียบเลยพี่ขอเทียบเลย
กระสุนหมดไปเล่นกระสุนหมดไปเล่นกระสุนหมดไปเล่น
ใช่เดี๋ยวเขาลงไปอีกรอบสวยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเธอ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 เห็นปะนั่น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 
พี่ขอยาวิ่งหน่อยขอยาวิ่งหน่อย
ตัวซ้ายมือมีเห็นป่ะซ้ายมืออะ
ไอ้ข้างบนซ้ายอ่ะ
ยิงซ้ายดิยิงซ้ายดิยิงซ้ายดิซ้ายดิคิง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 ยิงซ้ายไปไปไปซ้ายบนซ้ายบนบน
คิงอยู่ซ้ายมือคิงอยู่ซ้ายมือบนแท่นคิงอยู่ซ้ายมือ
มามา
อยู่ซ้ายมือบนแท่น
มาโฟกัสคิงมาโฟกัสคิง
มาโคตรไปยิง
ยิงซ้ำอีกนัดนึง
เนี่ยมันมันมีอะไรให้กูเล่นเนี่ยไม่มีอะไรให้กูเล่นเลยเนี่ยเอาตรงๆอ่ะ
เอ้ย
คิงตายคิงตายคิงตาย
เมื่อกี้ใครฆ่าคิง
เล่นเล่นเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ฆ่าพี่ไม่รู้
เอ้าอุตส่าห์หันเหลี่ยมข้างให้เฮียตัวละครยังจะหันกลับมาหาเขาอีกเนี่ยหันไปฝั่งนู้นก็ถูกหันไปฝั่งนู้นก็ดีอยู่แล้วเฮียตัวละครยังจะบิดหัวกลับมาหาเขาอีกเนาะเฮียดีดีดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไอรีนนาที
โอ้งอมหมดเล่นนี่อ่ะงอม
เอาทำไมอะบ่อง
ได้ยินเต็ม
แคสเลยดิแคส